วิธีรับมือผู้ชายขี้โมโหเอาแต่ใจนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอผู้ชายประเภท toxic masculine นะครับคือโมโหเอาแต่ใจนะครับเวลาทะเลาะกันก็คือจะเอาชนะอย่างเดียวนะครับแล้วอยู่ไปนานๆก็รู้สึกเครียดนะครับแล้วไม่รู้จะจัดการยังไงครับวันนี้ผมมีแนวทางนะครับที่จะต้องปฏิบัติครับข้อหนึ่งคือการเติมเต็มเรื่องบนเตียงให้เพียงพอนะครับผู้ชายส่วนใหญ่นะครับมักจะมีแรงขับทางเพศที่สูง แล้วก็พอไม่ถูกปลดปล่อยเนี่ยก็คือจะมีความเป็น toxic นะครับเพราะนั้นเวลาเขามีอารมณ์ทางเพศที่ไม่ได้รับการปลดปล่อยเราอาจจะไปปฏิเสธเพราะเราเหนื่อยเกินไปหรือว่าทำอะไรที่มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ยอมเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยพออารมณ์ทางเพศมันเริ่มล้นเริ่มล้นเนี่ยเขาก็จะมีความ toxic เพราะว่าอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันไว้สำหรับล่าสัตว์เอาไว้สำหรับการทำเป้าหมาย แต่ว่าพอมันเหลือมันก็จะเอามาลงกับคนในบ้าน เพราะนั้นวิธีง่ายๆ คือถ้าเราเหนื่อยหรืออะไรก็ตามมันมีวิธีในการปลดปล่อยเรื่องทางเพศให้ดีนะครับเพราะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเริ่มโมโหไม่ต้องคุยอะไรมากไปปล่อยให้เรื่องทางเพศให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะสงบเหมือนลูกแมวเลยครับข้อที่2ครับคือการจัดลำดับความสำคัญให้เขาเป็นอันดับแรกครับโดยเฉพาะกับผู้ชายในบ้านด้วยกันบางคนเนี่ยเวลามีลูกชายเนี่ยก็จะอยู่กับลูกชายกอดรัดฟัดเหวี่ยงลูกชายครับไม่สนใจสามี หรือบางคนเนี่ยก็ชอบแบบไปชมพ่อของตัวเอง หรือหัวหน้าของตัวเองครับเพราะนั้นหลีกเลี่ยงครับการชมหรือการยกผู้ชายคนอื่นนะครับมาให้เหนือกว่าสามี เพราะว่าผู้ชายบางคนเขาอาจจะมีปมที่แบบรู้สึกแข่งกับพี่น้องตัวเองในวัยเด็กรู้สึกด้อยค่าแล้วก็จะโกรธแล้วก็โมโหนะครับเพราะนั้นวิธีการก็คือทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสำคัญที่สุดเก่งสุดหรืออะไรก็ตามเทียบกับบรรดาผู้ชายรอบตัวเรา เช่นโอ้รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นพ่อที่ดีของลูกชาย หรือจัดความดับความสำคัญก็คือถ้าเขาเรียกหาเราเนี่ยเราต้องวางลูกก่อนแล้วก็ไปหาเขานะครับเช่นเดียวกันครับต่อให้เรารักพ่อเราแค่ไหนพี่ชายเราแค่ไหน เราอย่าไปชมพ่อหรือพี่ชายต่อหน้าเขานะครับเพราะว่าจะส่งผลทำให้เขาเนี่ยรู้สึกด้อยค่าทำให้เขา toxic ใส่เหมือนกับว่าต้องการเอาชนะเราต้องการให้เรายอมนะครับแล้วผู้หญิงหลายคนไม่รู้เรื่องนี้ก็มักคิดว่าทำไมผู้ชายงี่เง่าอย่างนี้แต่จริงๆมันเป็นสัญชาตญาณของเพศชายที่ต้องการเป็นลำดับหนึ่งเสมอ โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงหรือคนรักของเขานะครับข้อที่3ครับคืองดการโต้เถียงถูกผิดนะครับหรือใช้เหตุผลกับคนแบบนี้โดยเฉพาะเวลาเขาเนี่ยมีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยอารมณ์ปรี๊ดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเนี่ยอย่าไปเถียงอย่าไปมองว่าถูกกับผิดผู้หญิงบางคนพยายามจะทำให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะนั้นเวลาอารมณ์ปี๊ดขึ้นมาอย่าไปใช้เหตุผลครับใช้แค่เหมือนกับว่าสงบสุขแล้วก็มองว่าเขากำลังต้องการอะไรก็อย่างที่บอกว่าไปที่ข้อ1คือต้องการเรื่องบนเตียงไหมข้อ2คือต้องการความเป็นคนสำคัญไหมหรือข้อ3คืออาจจะหิวข้าวก็ได้เพราะนั้นถ้าเราเติมข้าวให้เขากินจัดการเรื่องบนเตียงจัดลำดับความสำคัญเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะสงบเองเพราะนั้นบางคนนะครับเวลาเขาปี๊ดขึ้นมาเนี่ยจะพยายามทำให้เขาเนี่ยเข้าใจในเวลานั้นซึ่งมันจะยิ่งแรงเพราะว่าตอนนั้นระบบตรรกะระบบเหตุผลมันไม่อยู่แล้วเวลาอารมณ์ปี๊ดขึ้นมาส่วนหนึ่งครับอาจจะมาจากอารมณ์ของเราเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอารมณ์โมโหอารมณ์โกรธไปด้วยมันก็จะเหมือนเติมเชื้อไฟกันและกันถ้าเราไม่เอาอารมณ์ตัวนี้ลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือสุดท้ายมันก็จะพังกันนะครับคือหลายคนนะครับถ้าไม่จัดการอารมณ์ตัวเองแล้วไปอยู่กับคน toxic มันก็จะยิ่งหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้าน้อยใจ อารมณ์โกรธต่างๆครับเพราะนั้น key คือเราต้องจัดการอารมณ์ตัวเอง เราถึงจะอยู่กับคนแบบนี้ได้อย่างสงบสุขนะครับแล้วก็ถ้าเราจัดการคนแบบนี้ได้เขาจะกลายเป็นคนที่ขยันหาเงิน เอาเงินมาให้เราใช้ แล้วก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นได้เลยนะครับใครสนใจอยากจะแก้ไขเรื่องอารมณ์ตัวเองก็ติดต่อ coaching เข้ามาได้เลยนะครับรักและห่วงใย Coach Adinan